โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมปาล์มเมอร์ Channel นะครับผมกับเกม Bleach เทพมรณะนะครับผมก็วันนี้ผมจะมารีวิว ID ของผมเองนะครับผมตอนนี้อยู่เลเวล 49 อยู่เซิร์ฟ 12 นะครับผมตอนนี้อยู่ VIP 7 นะครับพลังตอนนี้อยู่ 387,373 นะครับผมโอเคอยู่หน่วยรัชดาซอย 10 นะครับผม โอเคครับก็จะมารีวิว ID แบบละเอียดนะครับผมว่าตอนนี้มีตัวอะไรบ้างนะครับผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับโอเคอย่างแรกเลยเราไปดูอันดับกันนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่136นะครับผมอันดับ1เป็นคุณ Nobody ทุยเป็นคุณ Nobody X นะครับผมอันดับ2เป็นพี่กายนะฮะโอเคตัวละครตอนนี้คุณ Nobody X นำหมดเลยนะครับผม มังกรฟ้าผมอยู่ที่401นะครับผมแล้วก็อะไรเนี่ยเสือขาวอยู่ที่158หงแดงอยู่288นะครับผมเต่าดำอยู่308นะครับ ด่านดันเจี้ยนรายหลักตอนนี้อยู่ที่422นะครับผมดาวรวม312นะครับต้องรอเลเวลขึ้นนะ ส่วนอันนี้ดันเจี้ยน Elite อยู่249ดาวรวม120นะครับผมก็ต้องรอเลเวลขึ้นเหมือนกันอันนี้อยู่หน่วยของผมอยู่อันดับที่10นะครับผม แล้วก็ท้าทายตอนนี้อยู่ที่283นะครับผมอยู่ชั้น156นะครับ โอเค ตัวละคร
聞けば老いるぞ。
นี่ครับผมก็จะประมาณนี้หลักๆก็จะมี
臆せば死ぬぞ。
ซันเงสึเบียคุยะเคนปาจินะครับผม
消えてしまうのよ。
โอเค ส่วนเงินผมก็มีนะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ปั้นนะครับผมปั้นแล้วแหละแต่ทรัพยากรไม่พอนะครับผม
もうちょっと捕まっとってもよかったの。
พอดีไม่ได้เติมเยอะขนาดนั้นนะครับตอนนี้เงินยังปั้นได้ไม่สุดนะ โอเคตอนนี้จะอัพดาวแต่ตอนนี้เศษขาดอยู่นะประมาณ7เศษนะครับผม จะได้ขึ้น4ดาวได้โอเคอยู่ พรุ่งนี้น่าจะเต็มอยู่แล้วครับพรุ่งนี้น่าจะขึ้นขอบม่วง ขอบม่วงนะครับผมโอเคแล้วก็อัพนี้เพิ่มได้อีกนิดหน่อย นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผมตัวละครของผมนะครับนี่ตัวที่ยังไม่มีก็จะประมาณนี้นะครับผม อุรันฮาร่านะครับผมซุนซุยยังไม่ได้นะฮะยังไม่เข้าแล้วก็ปู่ยังไม่มีนะครับไอเซนยังไม่ได้มีนะครับผม อิจิโกะ UR ยังไม่ได้มีนะครับผม โยรุอิจิยังไม่มีนะครับยังไม่ได้เติมบัตรอันนี้เลยนะบัตรผ่านซีซั่นนะครับผมไม่ได้เติมนะ โอเค VIP ตอนนี้อยู่ VIP 7นะครับผม ส่วนงิน ผมไม่ได้เติมสักแพ็คเลยนะครับผมงินยังไม่ได้เติมสักแพ็คเลยนะแล้วก็หอยมีอยู่33ถ้าผมเก็บได้จะแลกแตงโมงินนะครับผม แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆอาจจะต้องเติมเพิ่มนะหาหอย โอเคฮะก็ ตอนนี้ไปดู อาวุธวิญญาณตอนนี้ ตาตัวแทนยมทูตถึง SSS นะครับผมแต่ยังไม่ได้อัพต่อเพราะผมมาอัพ เบียคุยะให้ได้ UR ก่อนนะโอเค เดี๋ยวความเร็วตอนนี้อยู่ที่ 1073 นะครับผมหอวิญญาณ ตอนนี้เสียขาวอยู่เลเวล 6 มังกรฟ้าอยู่เลเวล 6 นะครับ แล้วก็หงแดงอยู่เลเวล 1 ยังไม่ได้อัพนะ เต่าอยู่เลเวล 3 นะครับผม มีอะไรอีกไหม มีอะไรไหม ตอนนี้อันนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับผม เคมาจิศึกแย่งชิงอันนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ ส่วนอารีนารีมาใหม่ก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับผม โอเค ที่ไกลก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะ อารีนารีมาแล้วก็ รีวิวตัวละครกันดีกว่า แล้วก็ซันเงสึ UR ตอนนี้ของผมอยู่ที่ 21,000 นะครับผมพลังนะฮะ เป็นดาบ ซันเงสึ 1 ดาว โอเค วัสมุด 1 ดาวนะครับผมมีปลุกตื่น 1 ดาวนะครับ เลเวล 48 เลเวล 48 นะครับผม อัพขึ้นเลเวล 49 เลย โอเค คุณภาพม่วง 1 จุดนะครับผม ตอนนี้มีอยู่ 4 ดาวนะครับ ส่วนสกิลเลเวล 49 นะครับผม อัพเพิ่มเลย โอเค พรสวรรค์เป็นโซ 5 ดาวแล้ว แล้วก็ ใส่ยาลบมือเปื้อนเลือดนะครับผม ขอบม่วง 3 ดาวนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะผมสำหรับซันเงสึของผมนะ แล้วต่อไปก็เบียคุยะครับผม ตัวแบกของผม ตอนนี้อยู่ที่เลเวล 48 เดี๋ยวเราอัพเพิ่มเป็น 49 เลย โอเค พลังโจมตีอยู่ที่ 23,000 ครับผมลืมบอกของซันเงสึ พลังโจมตีของซันเงสึของผมอยู่ที่ 18,000 ป้องกัน 4,500 เลือด 100,000 นะครับผม แล้วก็เบียคุยะโจมตี 23,000 เกาะเกือบ 5,000 นะครับผม เลือด 101,000 นะครับผม อาวุธนะครับ ยังไม่มีดาบนะ อาวุธเป็น 2 ดาวรุ้ง เสื้อ 3 ดาวนะครับผม สมุด 3 ดาวปลุกตื่น 1 ดาวนะครับผม ตาเฉพาะ 3 ดาวปลุกตื่นอีก 1 ดาวนะครับ โอเค ต่อไป เคนปาจิของเรานั่นเองนะผมก็ถือว่าเป็นตัวแบกอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผม พลังโจมตี 19,000 เกาะ 5,300 เลือด 111,000 นะครับผม ดาบอยู่ที่ 3 ดาวนะครับผม แล้วก็อุปกรณ์อย่างอื่นอย่างละ 2 ดาวนะครับผม ตาเฉพาะปลุกตื่นไว้ 1 ดาวนะครับ โอเค เลเวล 48 เดี๋ยวเราอัพเพิ่มเลย โอเค ดาว 4 ดาวนะผม สกิลก็ 49 นะครับ โซต่อสู้เสียขาว 5 ดาวเต็มนะครับผม ส่วนโซต่อสู้เป็นใส่เป็นทองหัก 2 ดาวนะครับ โอเค ต่อไปก็มัตสึโมโตะนะครับผม พลัง 18,000 นะครับ
危うくこぼれるとこだったじゃないですか。
เลเวล 48 หมดเลย
胸がこう。
ยังไม่ได้อัพดาวเพิ่มนะครับผม โอเค เราอัพเวลให้เพิ่มไป โอเค ดาว 4 ดาวนะครับผม สกิล 49 เรียบร้อยแล้ว โซต่อสู้มังกรฟ้าอัพเต็มนะครับผม ใส่ยาลบแจ่มแจ้งนะครับ ขอบม่วง ต่อไปแท้งของเรา มายูริกันนั่นเองนะครับผม
挽回。
พลังตอนนี้อยู่ที่ 16,000 นะครับผม
金色足そぎ地蔵。
เลเวล skill เลเวลไอเทม 44 นะครับผมพลังโจมตี 11,000 เกราะ 3,000 เลือด 100,000 นะครับผม ขอบม่วง 1 จุดนะครับผมเลเวลอัพให้เป็น 49 เลยโอเคอัพ skill เพิ่มเป็น 49 โอเคครับผมโซยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับผมใส่โซต่อสู้ระแวงนะครับ1ดาวนะครับผมโอเคต่อไปมาซิโมโต้ UR ครับผมตอนนี้ตัวนี้พลังอยู่ที่ 15,000 นะครับผมยังไม่ได้อัพเพิ่มเลยเพราะว่าทรัพยากรไม่พอนะครับโอเคเลเวล 49 เลย โอเคแล้วก็เลเวลไอเทม 48 หมดเลยนะครับผมเปิดใช้งาน เลเวล 48 หมดเลยนะครับผมมีตาเฉพาะปลุกตื่น 1 ดาวแล้วก็ 1 ดาวธรรมดานะครับผม โอเคอัพ skill เพิ่มไป 49 พรสวรรค์ 5 ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับผมใส่ยาลดทอมหักขอบม่วงนะครับผมโซต่อสู้หงแดงอัพเต็มเรียบร้อยแล้ว 5 ดาวนะครับผม โอเคต่อไปซุยฟงเราดูซุยฟง 17,000 นะครับผมพลัง
人的植生スズメバチ。
โจมตีอยู่ 14,000 ป้องกัน 4,000 เลือด 89,000 นะครับผม ไอเทม 2 ดาวนะครับผมขอบม่วง 1 จุดเลเวล 48 หมดเลยนะครับผมยังไม่ต้องอัพดาวให้ไป โอเค อัพเลเวลเพิ่มไป 49 ให้ โอเคครับผม skill อัพเพิ่มไปโอเค ส่วนโซมังกรฟ้า 3 ดาวนะผมแล้วก็ใส่ยานแห่งจู่โจมขอบฟ้านะครับผม 2 ดาวนะฮะ โอเคนะครับผมอิจิโกะก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมไม่ได้อัพอะไรเลยมี เลเวลก็มีดาบนะครับผมโอเค แล้วก็โทชิโร่นะครับผมเลเวล 44 เลเวลไอเทม 44 หมดเลยนะครับผม โอเคขอบม่วง 1 จุดนะครับ โซอันนี้ใส่มังกรฟ้าอัพไว้ 5 ดาวนะครับผม ต่อไปก็ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม อุคิทาเกะก็ไม่มีอะไรครับยังไม่ได้อัพเพิ่มนะครับผม ส่วนต่อไปเรามาดูงินกันนั่นเองนะครับผมเพิ่งได้มาสดๆเลยนะงิน ยังอัพไม่ตันเลยนะผมมีแตงโมอยู่ 2 ดาวนะครับผมยังไม่มีไอเทมเฉพาะนะครับงินต้องค่อยๆอัพไปนะครับผม 3 ดาว skill 49 โซตอนนี้ได้แค่ 4 ดาวครับผมใส่ยาลบคลินะครับ พรสวรรค์ยังไม่ได้เปิดก็จะประมาณนี้ครับผมไอเดียของผมครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ มารีวิวคร่าวๆไว้ก่อนแล้วกัน เป็นแนะนำตัวนะฮะ โอเคพลังเพิ่มมาอีก 1,000 ตอนนี้พลังลบรวม 388,000 แล้วนะครับตอนนี้เด้งมาอยู่ 133 แล้ว โอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมถ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเป็นมือใหม่นะฮะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ